กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้าน
ราบสวัสดีสวัสดี
วันนี้พวกผมแบงค์เกมจ๋าเช่นเคย
อยู่อยู่อยู่ ผู้ชมอยู่ฝั่งนี้
เอาวันนี้วันนี้ยังไงวันนี้ยังไง
วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำมือถือ
ครับ
งบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หาซื้อได้ใน Lazada แล้วก็ Shopee ที่เป็น
ครับ อ่า
Lazada Official หรือว่า
ครับ
Shopee Mall
ถ้าเกิดเราไปซื้อร้านแยกก็จะถูกกว่านี้อีกนิดนึง
ทุกรุ่นเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยมีวางจำหน่ายใน Lazada และ Shopee
งบหมื่นห้าปกติแล้วเนี่ยเราคาดหวังอะไรได้บ้างแบงค์เกมที่เราเล่นได้
เพราะมึง โอ้โห เล่นได้เกือบทุกเกมแล้ว
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มี ROV ลื่นแล้ว PUBG นี่คือต้องแบบปรับสุดได้
อ่า
หรือไม่ก็ถ้าเป็น
อ่า
Ultra ก็คือต้องเป็น Ultra ที่แบบ สี่สิบ เฟรมเกาะนิ่งๆอัดหน้าจอทำคอนเทนต์ได้สบายหรือ
อ่า ครับ Free Fire นี่ปล่อยผ่านเลย eFootball ก็ปล่อยผ่าน
<laughs> นั่นแหละ
รุ่นแรกครับแบงค์
เป็นแบรนด์ของ Realme
โอ้โหนี่เขาหากันให้ควักรุ่นแรก
เออเปิดตัวมาใหม่ล่าสุดเลยอีกแล้วล่ะ เฮ้ยหยุดร้องสักเดี๋ยวดิ
เอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
<laughs> รุ่นแรกนะครับ ชื่อรุ่นว่า Realme สิบเอ็ด Pro ห้าจี เดี๋ยวผมเล่าสเปคให้ฟังเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ
เริ่มที่หน้าจอหน้าจอเนี่ยเป็น
ครับ
AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู นะครับเป็น Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์
อ่า
ตัวที่หยิบมาเนี่ย แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่ ห้าพัน พร้อมด้วย fast charge หกสิบเจ็ด วัตต์ ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพราะว่ามันมีความคุ้มค่าครับ
อืม
ซีพี
ใช่
ยู ที่เปลี่ยนใหม่ การตั้งค่าภายในเกม การปรับกราฟิก ความลื่นในการเล่น gyroscope ที่มันลื่นเปิดสกิลการ์ด ผมว่าโดยรวมแล้วทำได้ดีมาก
คุณได้สเปคเหมือนกันเลยกับมือถือราคา หมื่นห้าพันสำหรับผมโอเค
ครับ
แต่จำได้ว่า เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ย มันใกล้ๆกับ Dimensity หนึ่งศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งศูนย์แปดศูนย์
นะเออ
ใช่
ซึ่งเล่นเกมดีนะครับ เล่นเกมดีมากนะครับ
ถูกต้อง
ถ้าในอนาคต ROV เปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ให้เล่นได้
ครับ
มันเล่นได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกต้อง เพราะว่าเราไป test กันมาแล้ว
จ่าย รุ่นต่อไปครับแบงค์
รุ่นนี้ครับติดอีกแล้ว Realme จี ที Neo สามที
ยังไม่ไปอีกเหรอ
ยังไม่ไปนะ อยู่ใน Lazada Mall มา สอง ปีแล้ว
เออ
น่าจะขายดีจริงๆ หรือขายไม่ออกก็ไม่
ขายดีดิ
สเปคที่มันได้มาเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ย มันถือว่าแบบคุ้มค่ามากนะครับ
อืม สุดมากอ่ะ
เล่าให้ฟังเลยว่าเป็นไงบ้าง เริ่มที่หน้าจอนะครับ หน้าจอเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดหกสอง นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์
อืม
นะครับ ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวที่มาเนี่ย แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ ห้าพัน พร้อมด้วย fast charge แปดสิบวัตต์ในราคาที่ถูกมาก
แปดสิบวัตต์
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
บาท
เกมบางเกมเนี่ยมัน recommend แบบ Snapdragon แปด Series เลยนะ
อย่างเช่นเกม Asphalt Asphalt เนี่ย
อ่า Asphalt นี่ต้องมาเลย
ใช่ ถ้าเกิดเป็นซีรีส์ที่ต่ำกว่า แปด เนี่ย
ครับ
มันจะไม่ให้เปิด หกสิบ เฟรม
ใช่
แต่ถ้าเป็นซีรีส์ แปด ปุ๊บ เปิด หกสิบ เฟรมเลย คุณภาพสูงเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่เกม Asphalt เกมเดียว
อืม
มีเกม ROV ที่ปรับเป็นสูงมากเล่นได้ frame rate เกาะๆด้วย
ใช่
PUBG ที่แบบเปิดสูงสุดในราคานี้ ที่ผมคิดว่ารุ่นอื่นไม่น่าจะให้ได้ คือการปรับตั้งค่า
อืม
และความลื่นของมัน แล้วก็มันมีโหมดเกมที่ชื่อว่า Monster หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งจะ boost การเล่นเกมให้มันดีขึ้นไปอีกครับ
Performance
เพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยถ้าใครที่เล็งไว้จริงๆสำหรับการเล่นเกมผมว่ายังไงมันก็ คุ้มค่ามากๆต่อไปนะครับเป็นแบรนด์
อืม อืม
vivo นะครับชื่อรุ่นว่า vivo วี ยี่สิบเก้า นะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เปิดตัวมาใหม่ล่าสุดในซีรีส์ V นะครับซีรีส์ V เนี่ยเขาจะเปิดมาด้วยกันทั้งหมด สอง ตัว
ครับ
คือ vivo วี ยี่สิบเจ็ด ในต้นปีนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยปลายปีเปิดเป็น วี ยี่สิบเก้า นะครับเดี๋ยวผมเล่าสเปคให้ฟังเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มต้นที่หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์
ครับผม
ซี พี ยู เป็น Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ห้า จี นะครับ ตัวที่มาเนี่ย RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่ สี่พันหกร้อย พร้อมด้วย fast charge แปดสิบ วัตต์ ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เย็ดเข้
เราเพิ่งทำรีวิวลงไปด้วยนะครับแล้วก็
เป็นเป็นการเทียบกัน
ในรีวิวเนี่ยเราก็บอกชัดเจนเลยว่ามันเหมาะสำหรับเกมไหน เหมาะสำหรับการเล่นเกมประเภทไหน เออ คุ้มไหมถ้าเกิดเราซื้อ วี ยี่สิบเจ็ด มาแล้วที่จะเปลี่ยนเป็น วี ยี่สิบเก้า ประมาณนี้นะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเอาแค่ วี ยี่สิบเก้า ตอนนี้แบบเพียวๆ เล่นเกมได้ดีมาก ปรับ setting ได้สูงมาก
ใช่
เล่นเกมลื่น gyro ดี เสียอย่างเดียวครับคุณตั้ม
นั่นก็คือ
ลำโพง
<laughs> ลำโพงเดี่ยว ไม่ยอมเปลี่ยนเป็นลำโพงคู่สักทีเออ
เออ ใช่ไหม เออ
งงเหมือนกัน แต่อย่างอื่นอะดีนะ คือถ้าเกิดว่าคุณแบบเล่นเกมด้วยถ่ายรูปด้วย วี สอง เก้า แม่งสุดมาก
งั้นเดี๋ยวผม add on เพิ่มให้อีกรุ่นนึงแล้วกัน
อ่ะ
คือ vivo วี ยี่สิบเจ็ด
อันนี้เป็น
อันนี้คือนอกรอบนะ
รุ่นน้องเขา รุ่นน้องเขา
ใช่ ตอนแรกเราหยิบมา เจ็ด รุ่น แต่ว่าอันนี้เรา
อืม
add on เพิ่มให้ละกัน
เผื่อว่าบางคนอยากได้ วี สอง สอง เจ็ด ก่อน
ใช
เพราะว่า
่
วี สอง เก้า กับ วี สอง เจ็ด เนี่ยต่างตรง ซี พี ยู
ถูกต้อง
ตัว วี สอง เก้า จะได้เป็น Snapdragon วี สอง เจ็ด จะเป็น Dimensity ซึ่งเป็น Dimensity ตัวแรงด้วย
Dimensity ใช่ครับ ก็ก็แรงเลยอ่ะ
ผมจำได้เราเป็น Dimensity แบบ สี่ นาโนเมตรเลยมั้ง
แล้วที่สำคัญคือการปรับ setting ภายในเกมการเล่นเกม
เออ
การโยก gyroscope รวมไปถึงแบตเตอรี่ความร้อนพวกนี้เนี่ย ก็ทำได้ดีพอๆกันเลยกับ
ใช่
Snapdragon ใช่
วี สองเจ็ด เนี่ย ถ้าเกิดคุณลองไปหาดูหน้าร้านอะช่วงที่เขาโละสต็อกอะเหลือหมื่นต้นๆอย่างเงี้ย
อืม
อย่างผมอะผมได้ตัวท็อปมาหมื่นสองหมื่นสามอะ
ใช่ ใช่
นี่น้องสาวแบงก์ก็ใช้อยู่
ใช่ใช่ใช่
อืม คุ้มมาก
อ่า แล้วแต่หน้าร้านนะครับ แต่ว่าที่เราหยิบมาในในในหน้าออนไลน์เนี่ย
ครับ เป็นหน้าออนไลน์
ราคาตอนนี้เนี่ยมันยังใกล้เคียงกันมากๆอยู่
ครับ ถ้าใกล้เคียงกันแบงค์ว่าเอาอะไรดี
อ่า วี ยี่สิบเก้า เลย
อืม รุ่นใหม่ใช้อะไรกว่า
เลือกจบจบใช่ ซี พี ยู ดีกว่านะครับ
อืม
fast charge เร็วกว่านิดนึง
อืม นิดนึง นิดนึง
จากแต่สิ่งเดียวที่เหมือนกันก็คือลำโพง
อ่าลำโพงเดียวเหมือนกัน เตรียมใจไว้ก่อน
<laughs> รุ่นต่อไปครับยังอยู่ในแบรนด์ vivo นะครับแต่ว่าเป็น
ครับผมเขาเรียกว่าแบรนด์ลูก
แบรนด์ลูกของ
อ่าแบรนด์ลูกของ vivo นั่นก็คือ
vivo นะครับ iQOO ซีเจ็ด
iQOO
ห้าจี
ทำไมฝนตกก็เลยคู
เออมันก็เลยคูลก็เลยหนาวเย็นอะไรครับเนี่ยเออ
เออสเปคตัวนี้เป็นไงบ้างแบงค์
เริ่มที่หน้าจอนะครับ หน้าจอเนี่ยยังเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ขนาดหน้าจอ หกจุดหกสี่ นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แต่จอที่เป็น ไอ พี เอส ของเขาเนี่ย feel เดียวกันเลยกับจอ AMOLED
อืม
แบบเกรดปกติอะนะ
คือเวลา touch เนี่ยมันถ้าไม่ได้สังเกตอะแม่งแยกออกยากมากระหว่าง
ครับ
ไอ พี เอสกับกับ
ใช่
AMOLED
ถูกต้อง
ผมยังคุยกับแบงค์เลยว่าเหี้ยกูว่ามันลื่นเกินไปว่ะ
เออ เพราะว่าปกติ ไอ พี เอส ที่เรารู้กันคือ touch
มันจะหนืดหนืด
ช้า touch หน่วงหนืด feel สัมผัสไม่ได้
เออ
แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยคือให้ความรู้สึกแบบดีมากนะครับ
ใช่ ทัดดี
แล้วก็ถ้าเกิดเอามาวางคู่กับจอ AMOLED เนี่ยอาจจะแยกกันไม่ออกในเรื่องของ feeling การ touch แต่ว่าจะแยกออกเรื่องของสีสันหน้าจอ
อืม อ่า ความสว่าง
รวมถึงความสว่างรายละเอียดภายในเกมเออ
ใช่อ่า
ประมาณนั้นนะครับ ซี พี ยู นะครับผมเป็น Snapdragon เจ็ดแปดสอง จี
ก็คือ เจ็ดเจ็ดแปด อัปเกรด
ถูกต้อง
แรมให้มา สิบสอง กิก
ถูกต้อง
Storage ให้มา สอง ร้อยห้าสิบหกกิก
ใช่ครับ
แบตเตอรี่ ห้าพัน fast charge หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์
ยี่สิบวัตต์และนี่คือจุดขายเขา
ในกล่องเลย
ถูกต้อง
โคตรเร็ว
มันจะเหมาะกับคนที่แบบเล่นเกมจริงๆ เพราะว่า
อ่า
ซี พี ยู เขาเนี่ยเล่นเกมแรงปรับกราฟิกได้สูงเล่นเกมได้ดี
อืม ครับ
อัดหน้าจอไปด้วย ทำได้ดีนะครับ
ใช่
เป็นทุกเกมเลย ROV PUBG ใครเอาไปเล่นเนี่ย สบายๆ
ผมว่าเหมาะกับบางคนที่แบบไม่อยากใช้จอ
หายห่วง
AMOLED คือจอ AMOLED มันบอบบางเวลาแบบเอาไปเปิดหน้าจออะไรค้างไว้มัน burn นะครับ
จอ ครับ
ถ้าเป็นจอแบบ AMOLED แต่เนี้ยคุณได้จอ ไอ พี เอส ซึ่งไม่ burn แน่ๆสเปคก็แรง
ถูกต้อง
fast charge ก็ดี แรมรอมก็เยอะ ก็น่าจะมี target ของเขาอยู่ที่แบบชอบที่จะใช้จอ ไอ พี เอส แบบนี้
รุ่นถัดไปจะเป็นแบรนด์ของ Infinix แล้วนะครับผมก็ตั้งอยู่ตรงนี้เลย
ครับผม
ชื่อรุ่นว่า
อืม
Infinix Zero สามสิบ ห้าจี เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางฝั่ง Infinix ที่พี่แพมแบบภูมิใจมากๆ ก็เดี๋ยวเราสเปคให้ฟังเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ
หน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์
อืม
ซี พี ยู นะครับเป็น Dimensity แปดศูนย์สองศูนย์
เจ็ดเค แปดศูนย์ด้วย
ถูกต้อง
อ่า ตัวนี้แรง ตัวนี้แรง
ใช่ ตัวนี้มาเนี่ยแรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก แบตเตอรี่ ห้าพัน พร้อมด้วย fast charge หกสิบแปด วัตต์ ในราคา หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
คือ fast charge เขาค่อนข้างแปลกๆนะ
ปกติมี หกสิบหก หกสิบเจ็ด
อ่า นี่ทะลุมา หกสิบแปด เลย
นั่นนะสิ
ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าแรมเนี่ยแลดูเหมือนจะน้อยไปนิดนึงนะ
ครับผมแต่ว่า
แต่แรมแปดกิกเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณใช้งานทั่วๆไปอ่ะ ไม่ได้บันทึกหน้าจอเล่นเกมเนี้ยสบาย
เหลือๆครับผม
หรือถ้าเกิดเป็นเกมเบาๆอย่าง ROV อ่ะ เล่นแบบบันทึกหน้าจอไปแรมแปดก็ไม่มีปัญหา
แล้วก็ตอนที่เอาไปเล่นเกมจริงๆ ก็ให้ความรู้สึกที่ดีมากเพราะว่า
ใช่ คือแม่งได้จอ AMOLED อ่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
เออ
เฮิร์ตซ์อีกอ่ะ คุณลองย้อนกลับไปดูไอ้ตัวก่อนหน้านี้แม่งจอ ไอ พี เอส นะ ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณต้องการจอ
อืม
AMOLED แล้วสเปคความแรงไล่ๆกันอ่ะ
ครับ
คุณกลับมาตัวนี้เลย
ครับผม
แล้วก็ Infinix ตอนนี้ครับ ศูนย์บริการสามบริกูลเนี่ยหาง่ายขึ้นมาก
มันเริ่มไว้วางใจได้มากขึ้น
ใช่ อยู่มานานแล้ว
ครับผม
เริ่มอยู่มานานแล้วนะครับ Infinix เข้าได้นะครับ
ใช่
ตั้มยังยินดีฮะ
เฮ้ย ปิดช่องแล้วในเกมจ๋า
อ๋อเข้าเข้าเกมจ๋าได้ <laughs> รุ่นต่อไปแบงค์
รุ่นถัดไปนะครับ เป็น Honor บ้างดีกว่านะครับชื่อรุ่นว่า
ครับผม
Honor เก้าสิบ นะครับ
สเปคเป็นยังไงครับแบงค์
หน้าจอนะครับเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเป็น
อืม
Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์
เฮ้ยผมชอบว่ะ จอแม่งก็เท่แล้ว
ใช่
จอคุ้นเคยซี
นะครับ
พี ยู ก็แบงค์
Snapdragon เจ็ด Gen หนึ่ง ตัวที่มาเนี่ย แรม สิบสอง
โอ้
รอม สองร้อยห้าสิบหก
อ่า
แบตเตอรี่ ห้าพัน
โอ้
fast charge หกสิบหกวัตต์
โอ้
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อ่า
เออ แต่ ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ย มันผมว่ามันเล่นเกมได้ดี
อืม
ในความรู้สึกผมนะครับ เล่นเกมดี ความเสถียร ความ smooth ของการเล่นเกมเนี่ย ถือว่าอยู่ใน mood ที่ดี
อืม
สำหรับผมนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการอัดหน้าจอ การใช้งานจอที่เป็น AMOLED อีก จอทัชลื่นมากนะครับ แต่ว่ามันต้องระวังหน่อยเพราะว่าหน้าจอเขาเนี่ยมันเป็นโค้ง
โค้ง
ใช่ เป็น curve
แต่ว่าจอโค้งคุณไม่ต้องกลัวนะ ฝั่ง Honor เนี่ย คือผมดูงานเปิดตัวเขาเอาเม็ดเกาลัดอะ
อืม
เคาะอย่างเงี้ย
ไม่แตก
แตก
เอ้ย
เกาลัดแตกเออคือเขามั่นใจเลยว่าไอ้จอโค้งที่เขาใส่มาให้คุณเนี่ยมันแข็งแกร่งมาก
ก่อละแตกอ๋อ
ทีนี้รุ่นสุดท้าย
ครับผม
Poco เอฟ ห้า
เป็นรุ่นที่เราได้ test ด้วยนะครับรุ่นที่ร้อนแรงเพราะว่าตอนที่เล่นเนี่ยคือร้อนร้อนมาก
ครับ ครับ ตอนนี้น่าจะดีขึ้นนะเพราะว่า
ตอน
Poco เอฟ ห้า เนี่ยจุดเด่นของเขาอยู่ตรงหน้าจอแล้วก็ตัว ซี พี ยู
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยหน้าจอ ซี พี ยู เป็นไงบ้าง
หน้าจอนะครับเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอหกจุดหกเจ็ดนิ้วเฮ้ย
หกจุดหกเจ็ดนิ้ว refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ
รู้
เฮิร์ตซ์
รู้ได้ไงเนี่ย
รู้ดิ เสี่ยวมี่แม่งใช้จอนี้มาหลายปีแล้ว
ใช่ใช่นะครับ ซี พี ยู เนี่ยเป็น Snapdragon เจ็ด Plus Gen สองตัวที่มาเนี่ย
อืม
แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหกแบตเตอรี่
ครับ
ห้าพัน พร้อมด้วย fast charge หกสิบเจ็ดวัตต์นะครับ
หกสิบเจ็ดวัตต์
ราคา หนึ่งหมื่นส สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
คือ F เนี่ยจะมีอยู่ F ธรรมดาแล้วก็ F ที่เป็นแบบ
ครับผม
Pro ถูกไหมอ่ะผมนั้นเลยว่า
อืม
Poco เอฟ วัน Pro เนี่ยมาพร้อมกับ Snap Series แปด ในราคาไม่ถึงหมื่นในยุคเขานะในยุคเขาสมัยกูยังอยู่พระรามเจ็ดอ่ะ
ครับ ดีดี
ใช่ยังจำได้เลยเพราะว่าเขามาพร้อมกับมี่หกหรือมี่แปดนี่แหละ
เอฟ สาม ที่เราได้ลองเล่นตอนนั้นอ่ะคือเปลี่ยนนวัตกรรมไปเยอะเลยเป็นรองรับ
ใช่
ห้าจี ที่แบบใช้งาน
เออ
ห้าจี ได้ตัวแรก
ใช่
หรือเปล่าแล้วก็ถ่ายงานวิดีโอที่แบบดีมากๆผมจำได้อยู่ผมว่าอ่ะ
เออนั่นแหละ นอกจากความร้อนแรงที่ต้องทำใจแล้ว
ผมว่าคุ้ม
เออ
เล่นเกมก็ถือว่าดีแต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวนี้ Poco มันก็จะมีแบบเกมมันแปลกๆหน่อยถ้าเกิดเราเล่นไปสักแป๊บหนึ่งหรือว่าเล่นไปนานๆหน่อยเนี่ยมันก็จะกระตุกกึกกักกักหน่อยมันคือคือมันไม่ได้
เออเหมือนรอมไม่ค่อยเสถียรปะ
ใช่ใช่คือมันไม่ได้กระตุกหนักแบบถ้าเหมือนเป็นฝนก็คือตกแบบกระปิบกระปรอยอ่ะเออไม่ได้ตกแบบตุ้มเดียวแล้วหายอะไรอย่างงี้
อ่า ปลอยๆอ่าอ่า เขาเรียกว่า frame time มากกว่าและอย่างคือตอนที่แบงค์เล่นเนี่ยจะเป็นช่วงเปิดตัวปะหรือว่าก่อนเปิดตัว
อืม ใช่เปิดเปิดตัวเลยเปิดตัวเลย
ช่วงนั้นเนี่ยบางทีแบบซอฟต์แวร์จะยังไม่นิ่งแต่คือสิ่งที่ผมจะบอกคือช่วงแรกๆเนี่ยซอฟต์แวร์จะยังไม่ได้เสถียรมากคือเขาเน้นในเรื่องของฮาร์ดแวร์มากกว่าซอฟต์แวร์
ใช่
นะครับดังนั้นอาจจะต้องทำใจนิดนึงแต่ว่าเรื่องของความคุ้มค่าในแง่ของสเปคถ้าใช้ครบนะคุ้มแน่นอนรุ่นสุดท้ายครับแบงค์
ครับผม อ่า Poco เอฟ ห้า Pro นะครับจริงๆเนี่ยไม่ไม่ไม่เคยได้ลองเล่นแต่ว่าสเปคเนี่ยค่อนข้างเถื่อนมากเดี๋ยวผมเล่าสเปคให้ฟังเลยดีกว่าคุณตั้มว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
เออ อ่าเล่ามาเล่ามา
เริ่มที่หน้าจอหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ
เฮ้ย
เฮิร์ตซ์ ซี พี ยู ครับเป็น Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง
อ่า
ตัวนี้มาเนี่ย แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก นะครับแบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ พร้อมด้วย fast charge หกสิบเจ็ด วัตต์สิ่งที่มันได้กลับมาคือในราคา
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง แปด Plus Gen หนึ่ง เมื่อในเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
อืม
มันเป็น gen ที่พวกเราด่าเยอะมากนะครับแต่ว่าในปีนี้เนี่ยเขาได้ทำการตลาดที่ดีขึ้นหรือว่าได้รับการ
อืม
optimize ที่มันดีขึ้นทำให้การเล่นเกมเนี่ยมันดีขึ้นปรับตั้งค่าสูงเปิด เก้าสิบ เฟรมได้
อ่า
Call of Duty เก้าสิบ เฟรมได้เล่นได้สบายๆหายห่วงนะครับใน Genshin ก็จะเล่นได้ลื่นไปสักช่วงหนึ่งแต่ว่าพอแบบช่วงปลายๆก็จะมีอาการกระตุกบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเป็นในราคา
ครับ
หมื่นห้าพัน จริงๆซื้อไปเล่นเกมแบบ basic ธรรมดารวมไปถึงเกมระดับหนักแบบปรับกราฟิกปานกลางผมว่าคุ้มก็คือทั้งหมดนะครับที่เรามาเจ็ดรุ่นบวกสองรุ่นที่แบบแถม
อ่า
add-on เข้าไป
เจ็ดบวกสองเป็น
เป็นแปดคิดไวแต่ไม่ถูกเจ็ดบวกสองเป็นเก้ารุ่นนะครับก็เก้ารุ่นในเดือนเก้าอีกแล้วเหรอ
ครับผม อ่า มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเหรอก็
เซตเลขเซตเลข
ก็นั่นแหละนะครับก็ใครที่เล็งๆรุ่นไหนไว้นะครับดูไปดูคลิปของพวกเราได้ประกอบการตัดสินใจนะครับทางช่องเกมจ๋าในการ
เออ
test เกมก็ดีในช่องตั้มยังช่องกูแซบในการรีวิวแบบ overall โดยรวมก็ดีนะครับวันนี้เรามาแนะนำกันประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมว่ามาที่ว่าเร็วยังต้องแพ้ลาแล้วล่ะ
ครับ เพราะว่า
ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เพราะว่าน้ำจะท่วม
ใช่ครับลาไปก่อนครับอุ้ยมันตกหนักจริงนะเนี่ย